ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา สอนวิธีการ ทำ Ringtone นะครับ หรือเสียงเรียกเข้า ใน iPhone นะครับ แล้วก็ สอนวิธีลงด้วยนะครับ ครับก็อย่างแรกเลยก็ต้องมีโปรแกรมนะครับ โปรแกรม นี่ครับ iTunes ก็เวอร์ชันก็น่าจะเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับของ Apple ก็น่าจะเป็น นี่นะครับ เวอร์ชัน 12.1 ครับ ก็ประมาณนี้ครับ อย่างแรกเลยก็น่าจะเป็น เปิดไปที่เว็บนะครับ เปิดไปที่เว็บนี้นะครับ mp3cut.net เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ก็ เปิดเข้ามา นี่ครับ Open File ครับ ตรงนี้นะครับ Open File เลือกเพลงที่จะตัดนะครับ ก็ เอาเป็น เพลงนี้ก็แล้วกันครับ ก็จะมีเป็นเสียงเป็น ให้เราตัดเลยนะครับนี่ออกมา เราก็เลือกครับ คือเพลงนี้ผมก็ได้เลือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะเอาตรงไหนก็ เป็นเริ่มแรกเลยครับ เป็นตรงนี้เลยนะครับ ครับก็ สำหรับใครที่อยากรู้ว่าiPhone ของเรารองรับเสียง Ringtone ได้กี่วิก็ได้แค่ 40 วิครับ ก็ ตัดได้แค่ 40 วินอกนั้นก็ไม่ได้แล้วครับ ก็ ถ้าเพลงไม่ตกจังหวะมันหรือตกที่ตรงที่มันจะเป็น ยังไงก็กดตรงนี้ได้ครับ Fade out ครับ เสียงมันจะเบาลงตรงนี้นะครับ เสียงมันก็จะเบาลงนะครับ เสียง พอเราตัดเสร็จแล้วเราก็ มาที่ตรงนี้นะครับ iPhone Ringtone ตรงนี้ แล้วก็ทำการ ตัดเลยครับ ก็รอสักครู่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็กดดาวน์โหลดได้เลยครับ ดาวน์โหลด เสร็จเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราก็มาที่ iTunes นะครับ ก็จะ มีให้เป็นไอคอนตรงนี้นะครับ ก็เลือกเป็น เสียงเตือนนะครับ เสียงเตือน กดตรงนี้นะครับ จะเป็นหน้าเปล่าๆอย่างนี้นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่มี Ringtone สำหรับนี้ แล้วก็ ไปที่ตรงที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดตรงนี้ ก็ ใครที่โหลดมาไว้ตรงไหนก็ไปตรงนั้นเลยนะครับ ก็กดลากเข้ามาเลยนะครับ ลากลิงก์เข้ามาเลย กดเข้ามาตรงนี้ ก็จะมาอยู่ในนี้นะครับ ในนี้ 40 วินะครับ ก็มาที่ iPhone ของเราครับ มาที่ iPhone ของเราเสร็จปุ๊บ เราก็มาที่ตรงนี้นะครับ เสียงเตือน เสียงเตือน บางคนอาจจะยังไม่ได้ติ๊กตรงนี้นะครับ นี่อาจจะเป็นตรงนี้ ตรง จะเป็นตรงนี้ให้เราติ๊กนะครับ แล้วก็มาที่เชื่อมต่อข้อมูลได้เลยครับ เชื่อมต่อข้อมูล เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้เราก็มีเสียง ringtone เข้ามาตรง นี้เรียบร้อยแล้วครับ เนี่ย สามารถ ใช้ได้ในการ รอเสียงที่เข้าได้เลยนะครับ ก็สวัสดีครับ